สวัสดีครับทุกทุกท่านก่อนอื่นก็กล่าวขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับผม อันนี้ คือต้นไม้ที่จะทำการแพ็คให้ลูกค้าแต่ว่ารออ่าช่วงนี้นะครับติดวันหยุดอยู่นะครับผมแต่ว่าลูกค้านั้น ให้ความเชื่อใจนะครับผมโอนเงินมาอ่าทุกกระถางเลยนะครับที่ เห็นอยู่นี่นะครับผมทุกท่าน กล่าวขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นการอัปเดตให้ชมนะครับผมว่าต้นไม้ยังสบายดีอยู่นะครับเนื่องจาก ผมเก็บเข้ามา บริเวณนี้นะครับผมเพราะว่าจะโดนฝนนะครับผม นี่ครับแม้กระทั่งวันนั้นเข้าป่านะครับผมก็ยังมีลูกค้าท่านหนึ่งที่เป็นลูกค้าประจำนะครับผมบัวสันโดษนะครับผม ลูกค้าจะเอา ไปเลี้ยงลองดูนะครับผมสำหรับไม้ตัวนี้ถ้าไป ตั้งในร่มลำไรนะครับสามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับสำหรับบัวสันโดษนะครับผม ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้อัดคลิปมากเท่าไหร่เพราะว่าฝนตกนะครับผมช่วงนี้นะครับผมอันนี้ลูกค้า เดี๋ยวจัดส่งไปให้นะครับผมเป็นของขวัญ ขึ้นบ้านใหม่นะครับผมอันนี้นี่ครับผม เพิ่งยกเข้ามานะครับผมเพราะว่าฝนตกนะครับผม เลยเพิ่งยกเข้ามานะครับผม นี่ครับสวยไปอีกแบบนึงนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับฮกหลงนะครับผมแต่ว่าสำหรับฮกหลงกระถางนี่นะครับ นี่เพื่อ นี่ครับเห็นไหมครับเขาจะมีการ กัดสีไม่หมดนะครับผม คล้ายๆนะครับ เป็นการกายจากธรรมชาตินะครับผม นี่ครับลูกค้าหลายๆท่านนะครับผมที่โอนเงินมานะครับอันนี้ ทางโคราชมั้งครับผมเนาะ ครับฝั่งนู้นนะครับอันนี้ฮกหลงขาวนะครับผม นี่มาอัปเดตให้ลูกค้าที่ รอดูอยู่นะครับผมสำหรับเพิ่นโอนเงินมาแล้วเนาะครับผมก็บางที่ก็อยากเห็นต้นไม้เพิ่นก็เลยมาอัปเดตนะครับผมนี่ เอาแผนกล้องให้เบิ่งนำนะครับผมอันนี้ล่าสุดนะครับผมนี่ รับไปเรียบร้อยนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับผม นี่ครับ สวยอันนี้ก็ได้นะครับ กวนอูแผงนะครับผมทุกท่านตัวนี้นะครับลูกค้าก็รับไปเรียบร้อยนะครับผมทุกท่าน จบเลยนะครับผมสองกระถางเลยนะครับ นี่ครับแต่ที่พิเศษนะครับผมวันนี้นะครับผมมีลูกค้า ท่านหนึ่งนะครับรับนี่ครับผม นี่ที่ผมทายเกมมันก่อนนะครับผมว่านร้อยแปด สมุนไพรที่อีกอาชีพหนึ่งที่ผมขายนะครับแล้วก็ไปส่งให้บริเวณอำเภอใกล้เคียงนะครับผมเนาะบางทีลูกค้าโทรมากะ ถ้าหลายๆขวดก็ไปส่งให้อยู่นะครับผม นี่ครับขายขวดละร้อยเองนะครับผมทุกท่านแต่ว่าค่าส่งนั่นก็คุยกันนะครับผมเนาะแล้วแต่ตกลงกันอีกทีนึงว่าค่าส่งจะออกยังไงนะครับผมเนาะ แต่ว่าขายจริงๆนะขายขวดละร้อยนะครับผมทุกท่าน ครับถ้าใครเคยใช้ เกี่ยวกับน้ำมันสมุนไพรว่านร้อยแปดก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับผมว่า เป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับการใช้ก็คือ ใช้ทาเพื่อคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อบรรเทาอาการปวดหลังปวดเอวปวดขามือชาเท้าชาเส้นตึงแผลสดแผลเปื่อยไฟไหม้น้ำร้อนลวกแมลงสัตว์กัดต่อยทาแก้คันได้ทุกชนิดนะครับผมอันนี้จะมีส่วนประกอบของน้ำมันงาดำงาขาวนะครับผมจะซึมง่ายนะครับผมสำหรับอันนี้ก็ ถ้าใครสนใจก็เพียงแค่ขวดละร้อยเท่านั้นนะครับลองลองใช้สักขวดนึงแต่ว่าค่าส่งนั้นก็อาจจะแพงหน่อยนะครับผมสำหรับแต่ถ้าซื้อสองสามขวดก็จะคุ้มหน่อยนะครับค่อยคุยราคาเรื่องค่าส่งกันนะครับอีกทีนึง นะครับผมสำหรับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมแปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมเนาะ ใส่บาดใส่แผลใส่ไฟไหม้น้ำร้อนลวกดีนักเลยนะครับผมพวกแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆนะครับอย่างเช่น ปลาดุกปักพวกอย่างนี้นะครับผมเนาะคนอีสานจะรู้ดีนะครับผมในการใช้นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบทันสมัยกับมีแบบสเปรย์ให้พร้อมครับผมสำหรับอันนี้ครับ อ่าเผื่อใครสนใจก็ยังมีอีกอยู่เด้อครับผม คนที่อยากสั่งทางออนไลน์นะครับผมก็สามารถ จัดส่งให้ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมสำหรับน้ำมันว่านร้อยแปดนะครับผมติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็สำหรับต้นไม้นั่นก็ติดตามไว้นะครับผมเพราะว่าจะมีต้นไม้สวยๆมา ลงให้ชมเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็มาอัปเดตในครั้งนี้นะครับสวัสดีครับ